เอาละครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ กับ Hardware Review ของผมเองนะครับ วันนี้ผมมีสิ่งนี้ครับแทนของเก่า Arduboy นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องเกม 8 บิต ที่แบบสามารถ DIY เองได้ ถ้าใครย้อนดูคลิปผมเนี่ย ก็จะเห็นผมทำของ DIY Homemade หลายอัน แต่อันเนี้ยเป็น Official นะครับ ยังไม่ได้ Unbox เลย เป็นของรางวัลที่ผมได้มาจากการส่งผลงานของผมเองนั่นแหละที่ DIY เข้าประกวดที่เว็บ hackster.io นะครับ เพิ่นไปชนะรางวัลมานะอ่ะก็จะแกะกล่องไปพร้อมกันเลย เดี๋ยวเปิดมีดปริ้งนี่ ก็จะแกะแล้วก็รีวิวของข้างในไปว่ามันเป็นยังไงนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยเนื่องจากแกะห่อพวกนี้ไม่ค่อยเก่ง ปกติให้น้องสาวแกะให้ มีด้านล่างด้วย อันนี้คือแบบกำลังได้มาเลย เขาเพิ่งส่งมาแทน นี่แกะมาก็จะเนื่องจากพื้นที่บนโต๊ะผมจำกัดนิดนึงนะ แทน ก็ในข้างในนี้ก็จะมีตัวคู่มือนะครับ กับตัวเครื่องซึ่งเล็กมากๆครับ อันนี้เขาเคลมว่าเข้าบัตรเครดิต ซึ่งก็เล็กจริงนั่นแหละ อันแค่นี้เอง นี่ ถ้าเทียบกับอันที่ใหญ่ที่สุดที่ผมทำนะ ก็คือมันก็ยังเล็กกว่าอยู่ดีแหละ ทั้งบางกว่า เล็กกว่า แล้วก็ Official มากนะครับ แล้วเขาก็จะมีสายชาร์จแถมให้เส้นหนึ่งด้วย แทนไหนต้องลองเปิดดูละว่ามันเล่นยังไง เปิดได้ไหมเนี่ย ได้จริงด้วย แล้วมีเกมแถมให้1เกมทีนนี่นะครับ <laughs> ซึ่งตัวนี้เป็น Official มันจะติดตั้งไฟล์ .hex ได้ ก็จะมีเกมให้เล่นเยอะแยะนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยผมว่าผมควรจะชาร์จแบตก่อนอ่ะติ้งใส่นี้แล้วก็เอาไปชาร์จในที่ชาร์จได้ ซึ่งหัวชาร์จด้านนี้ทำมาแบบเหมือนชิคๆคูลๆให้มันพอพกได้มั้ง แต่ผมว่าผมไม่ชอบแบบนี้นะ เพราะว่ามันเป็นแฟชั่นที่โบราณมาก <laughs> จริงๆมันควรจะใส่ให้มัน snap ไปเลย แต่อันนี้เขาทำมาอย่างนั้นเนาะอ่ะในระหว่างที่รอมันชาร์จอยู่เนี่ย ก็ ก็คงไม่ทำอะไรมากครับ <laughs> แต่เดี๋ยวผมต้องหาไอตัวแอปที่เอาไว้ sync ตัว .hex นะครับ ตัวนี้จะติดตั้ง .hex เข้ากับตัวเครื่อง แต่จุดที่น่าสนใจคือมันบางมากจริงๆ เนาะเราเป็นเครื่องเกม 8 บิตที่ขนาดเท่าบัตรเครดิตจริงๆ ถ้าเทียบกับที่ผมทำอะจอมันเท่ากันจอผมใหญ่กว่านี่ว่า แต่ของเขาอะ finisher ดูดีกว่า แต่ไอที่ผมทำอะคือ มันได้ความเท่ <laughs> เพราะว่าเราเคลมได้เลยว่ามีเครื่องเดียวในโลกนะ อันนี้ <laughs> อ่ะก็น่าจะราวๆนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาของที่เพิ่งได้มาแกะโชว์ ก็ตามสไตล์คนเถอะ แล้วเดี๋ยวช่วงนี้เนื่องจากผมติด Destiny หนักหนักมาก ถ้าใครดูใน playlist อะในช่องผมก็จะเห็นว่ามีแต่ Destiny 40 ตอนละ 40 กว่าตอนละ ถ้าหายเห่อเมื่อไหร่ เนาะ <laughs> ก็จะพยายามกลับมาออกแบบฮาร์ดแวร์หรือว่าเอาของมาโชว์อีกนะครับ เนื่องจากช่วงนี้โควิด ผมก็ไม่ได้เล่นอะไรมากกว่านั้นนะ เออแล้วงานอดิเรกช่วงนี้แบบทิ้งไว้เต็มโต๊ะเลยว่าจะทำ เครื่องเกมไอตัวนั่นน่ะอะไรนะ ใช้ Raspberry Pico ทำเครื่อง NES แบบง่ายๆเออ ก็ยังไม่ได้ทำเลย คือสเก็ตอะเสร็จหมดแล้ว ตัวโค้ดก็เขียนเสร็จหมดแล้ว <laughs> แต่ว่าขี้เกียจประกอบออกมาเป็นเครื่องนะ มันเป็นอีมูแล้วมันได้แค่ NES ไง ก็เลยแบบ ไม่มีแรงจูงใจในการทำสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะไว้ถ้าผม มีแรงจูงใจเมื่อไหร่เดี๋ยวจะกลับมาทำให้ดู เนาะเพราะตัวนั้นทำง่ายน่าจะทำเป็น DIY โชว์ให้ดูได้ว่าเออทำยังไงต่อตามแล้วก็ได้เครื่องเกมคลาสสิกมาอะไรเงี้ย ซึ่ง ยังไม่ได้ออกแบบตัว 3D Print เลย ในส่วนของโค้ดอะผมทำไว้หมดแล้ว เพราะว่าเป็นสายโปรแกรมเมอร์อยู่แล้วเนาะจะทำตรงนั้นเร็ว ก็เลย เอาเป็นว่าถ้าติดตามช่องผมช่วงนี้ก็จะเจอแต่เกมนะครับ Destiny ก็ถ้าใครชอบก็มาจอยกันซีซั่น15 ละ สำหรับเครื่องเกม DIY ก็ช่วงนี้ผมติดเกมนะครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวถ้าหายเห่อเมื่อไหร่เดี๋ยว จะกลับมาทำเนาะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็คงมีราวๆเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันคราวหน้าครับ บ๊ายบาย